แชร์ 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 ขออภัยด้วยนะคะทุกคน น้องเหมียว ใช่เลยค่ะแม่ละไมอาหาร ค่าใช้จ่ายเยอะ เขาประท้วงเขาจะให้เล่นกับเขาอะค่ะเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เขาเอามือเกาะ ส้นเท้า เฮ้ยเจ้าเหมียวเอ้ย นี่ก็ซื้ออาหารมาไว้ให้ที่เขามากินประจำนี่มี4ตัวค่ะคุณแม่ละไมมี4ตัว ขอบคุณคุณแม่ละไมมากๆค่ะ มี4ตัวที่มารับอาหารประจำทุกวัน เอาแต่ใจอ่ะ เห็นเราคุยแล้วก็ไม่ได้คุยกับเขาไง เขาก็เลยประท้วง หมับเขาให้ที่ขา2วัน3วันแล้ว เมื่อวานก็โดนวันนี้ก็โดนอีก ขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้22นาทีแล้วเอา30นาทีพอวันนี้30นาทีพอค่ะ ฝนก็ตกน้องเหมียวก็ประท้วง สุรชัยทักทายกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ก็แอบเป็นห่วงเขาแอบดู ขอบคุณคุณแม่ละไมมากๆค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอให้คุณอาภรณ์มีความสุขโชคดีตลอดทั้งวันนะคะ สาธุ สาธุค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณแม่ละไมบอกขอให้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดีตลอดทั้งวันค่ะ โอ้โห มืด มืดตึ๊บเลย มืดฝน ย้ายที่กัน เพราะว่าฝนกระเด็นเข้ามาหน้ากล้อง ขออนุญาตนะคะ ย้ายเข้ามา ตรงนี้ก็ชัดนิดนึง ขอบคุณคุณแม่ละไมมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้โห น้องเหมียวนี่ร้ายมาก เอาแต่ใจตัวเอง